แล้วก็สอบว่า
รอเข้ามานี่คืออยู่ชายแดนฝั่งไทยแล้วหรือว่ายังอยู่ชายแดนฝั่ง
เดี๋ยวนี้เนี่ยที่อยู่สอบนะครับว่า ถ้ามีการจับกุมหรือมีการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้แล้วเนี่ยเราต้องเข้าถึงตัวบุคคลที่เข้ามาส่ง
รายการครับมีข่าวการข่าวนะว่ายาเสพติดอยู่ที่ชายแดนเราทะลักมาเข้าไทยเท่าไหร่
ยาเสพติดเนี่ย ตัวเลขครั้งสุดท้ายนี่ก็หลายร้อยล้านเม็ดไม่ใช่โลจิสติกเนี่ยเราก็จะเข้าถึงนะครับเราก็สามารถจะเข้าถึงตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องได้ ต้องเข้าใจนะครับว่าปริมาณการ
นี้ ทุกฝ่ายพร้อมแล้ว กระผมขอนำท่านผู้มีเกียรติทุกท่านให้มีการประชุมมอบนโยบายขึ้นในวันนี้
แม้ในช่วงเวลาที่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับในช่วงเวลาที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศก็ยังคงดำรงนะฮะการรับทราบสถานการณ์ต่างๆเนี่ยอย่างติดต่ออย่างต่อเนื่องนะครับนั้นตั้งขึ้นมานะครับโดยมีวัตถุประสงค์หลัก